ใช้อะไรคิดฮาย อาภาพรซัดแรงท่าทีของญี่ปุ่นหลังยื่นข้อเสนอให้ไทยกัมพูชาเปิดด่านชายแดนทำชาวเน็ตไทยผิดหวังข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนระอุข้ามชาติเมื่อนักร้องลูกทุ่งชื่อดังฮาย อาภาพรนครสวรรค์ได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อท่าทีของรัฐบาลญี่ปุ่นที่มีข้อเสนอให้ไทยและกัมพูชาเปิดด่านชายแดนท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังคงตึงเครียดโพสต์ดังกล่าวพาทัวร์ไทยไปลงสถานทูตญี่ปุ่นในประเทศไทยอย่างหนักฮาย อาภาพรได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าเอาสมองส่วนไหนคิดที่จะเปิดด่านถ้าไม่เปิดคนไทยจะอดตายเหรอก็ไม่ใช่เท่าที่ได้ยินไม่มีใครอยากให้เปิดนะที่ผ่านมายังบอบช้ำไม่พอเหรอคะอีกทั้งก่อนหน้านี้ลูกทุ่งดังก็ได้โพสต์ตั้งคำถามถึงการยื่นข้อเสนอในครั้งนี้ของญี่ปุ่นว่าญี่ปุ่นมีส่วนอะไรที่จะต้องให้เปิดด่านเขมรกับไทยแล้วทำไมเขมรจะต้องฟังญี่ปุ่นสงสัยไหมทุกคนชนวนเหตุของดราม่าครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่นายอูเอโนะอาซึชิเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศกัมพูชาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อกัมพูชาโดยแสดงความกังวลว่าการปิดด่านชายแดนที่ยืดเยื้อกำลังส่งผลกระทบอย่างหนักต่อบริษัทญี่ปุ่นในกัมพูชาที่ใช้ไทยเป็นฐานการผลิตและส่งออกจึงหวังว่าทั้งสองประเทศจะสามารถเปิดด่านเพื่ออำนวยความสะดวกทางการค้าได้คำพูดดังกล่าวถูกตีความว่าเป็นการกดดันประเทศไทยทำให้ชาวเน็ตไทยจำนวนมากที่เคยชื่นชอบประเทศญี่ปุ่นรู้สึกช็อกและผิดหวังและได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเชิงต่อว่าในเพจ Facebook ของสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยอย่างถล่มทลายโดยมองว่าเป็นการกระทำที่แทงข้างหลังและเรียกร้องให้รัฐบาลญี่ปุ่นออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger.com ขอบคุณค่ะ